วันนี้ขอพาดูกันอีกคันนะคะ เป็นรถ Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง สีน้ำตาล ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้นะคะได้ลงแม็กยางใหม่ไว้ให้แล้วนะคะ เอาใจกันสุดๆเลยนะ มีที่พักแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้วมาให้สองตำแหน่งแบบนี้เลย สวยกริบเลยนะคะสำหรับเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกันนะคะ ลายเดียวกันเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสลับสีเนื้อแบบนี้ด้วยนะคะ หรือต้องพูดว่าสีเบจดีคะ <laughs> นี่ค่ะ จะมีปุ่ม Econ Mode นะคะ ปุ่มรักสิ่งแวดล้อมประหยัดน้ำมันทุกคน ถัดลงมาด้านล่างนะคะ มีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet นะคะ นี่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างค่ะ วันนี้ขอพาดูกันอีกคันนะคะ เป็นรถ Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง สีน้ำตาลที่สวยแปลกไม่เหมือนใครมาก <laughs> ให้ดูเลยนะ รถเงาวับสวยกริบกระจังหน้า H แบบนี้นะคะ เอาใจสาย H กันเลย ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้นะคะได้ลงแม็กยางใหม่ไว้ให้แล้วนะคะ เอาใจกันสุดๆเลยนะ นี่นะคะเป็นยางขอบ สิบแปด นั่นเอง ด้านข้างกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยเช่นกันนะคะ มีจับสีเดียวกับตัวรถด้วยค่ะ นี่กันศาสตร์นะคะ Used for Civic ตรงรุ่นค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ คันนี้ก็เป็นรถสี่ประตูนะคะ ดีไซน์นะคะ สวยมาก ด้านหลังก็จะเป็นไฟนะคะ เข้ามุมตัว C นะ อันนี้ทุกคนคิดเป็นพลอยไหมแบบเป็นไฟมุมตัว C เข้ามุมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสองตำแหน่งนะคะ เป็นสไตล์ของ Civic เขาเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด iVTEC ตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารกันบ้างนี่นะคะ เปิดมาดูนะคะ จากแผงประตูของเขานะคะ จะเป็นโทนดำแล้วก็สีเนื้อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หนังที่ตัดเย็บเป็นชุดเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะ กับตัวเบาะนะคะของทั้งชุดเลย นี่ค่ะ มีที่พักแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้วมาให้สองตำแหน่งแบบนี้เลย สวยกริบเลยนะคะ นี่จ้านะคะ เปิดมาดูกันนะคะสำหรับแผงประตูของคนขับนะคะ ก็จะเป็นออโต้นะคะ ไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะ ใช้งานได้ง่ายๆ สะดวกสบายด้วยนะคะ ก่อนจะไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องสัมภาระกันก่อน นี่นะคะ ห้องสัมภาระของเขานะคะ เปิดมาแล้วนะคะ ก็จะได้นี่เลยนะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดี นี่นะคะ มีอุปกรณ์ เอส โอ เอส ยางอะไหล่ใส่ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจัดการใส่ไว้ให้ครบๆเลย ให้ดูว่ารถไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำก็จะมีตะเข็บเดิมๆแบบนี้มาให้นะคะ สำหรับเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน นะคะ ลายเดียวกันเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสลับสีเนื้อแบบนี้ด้วยนะคะ หรือต้องพูดว่าสีเบจดีคะ <laughs> นี่ค่ะ จะมีปุ่ม Econ Mode นะคะ ปุ่มรักสิ่งแวดล้อมประหยัดน้ำมันทุกคน นี่นะคะ ตามสไตล์ของ Civic เขาก็จะมีแบบว่า นี่ section สอง section นะ ด้านบนกับด้านล่างตรงนี้มาให้เลย ตรงกลางคอนโซลให้ดูว่านี่ คอนโซลนะคะ ไม่เน้นจอทุกคนนะคะ นี่มีชั้นหนึ่งชั้นสองให้ ตรงกลางสามารถกดปุ่มใช้งานได้ง่ายๆเลย ซี ดี เอฟ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ Set up ปิดเสียงเปิดเสียงได้นะคะ ไฟอยู่ตรงนี้ ไฟฉุกเฉินนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ปรับทิศทางลมแรงลมนะคะ อุณหภูมิได้ง่ายๆตรง section นี้เลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ มีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet นะคะ นี่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ นี่ ทุกอย่างคือมาให้พร้อมใช้งาน มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้ให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วย รถประวัติดีนะคะ book service ติดรถมาให้ภาษีพรบเราต่อให้ครบจบเลย ด้านบนนะคะ ไฟส่องสว่างแบบนี้มาให้ ม่านบังแดดนี่คือแบบว่าติดมาตั้งแต่ป้ายแดงตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง อ่ะทุกคนนะคะ มีกระจกในตัวด้วยนะ เอาล่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในโปร่งโล่งสบายสะอาดมากๆเลยนะคะ คือใครอยากได้รถเท่ๆนะคะ เลี่ยมๆ คันนี้ต้องยกมงให้ลงเลยนะคะ คันนี้แบบเลี่ยมมากทุกคนนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมาก ดูจากทุกอย่างแล้วนะคะ เห็นพร้อมกันกับพลอยไหม อีกอย่างนึงที่เคยที่ลืมพูด <laughs> ฝั่งซ้ายมีพวงมาลัย multifunction ด้วยนะจ๊ะ ได้พวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะ เอาล่ะ คันนี้ค่ะ ฝากกันไว้ด้วยนะ Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด Auto สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ